เฮ้ย
ว่าไงตา
คุณดิวคะอาหารพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ
อาหารพร้อมเสิร์ฟแล้วเหรอ
ใช่จ้ะ
วันนี้นะครับมาทานข้าวบ้านพี่ดิวได้นะทุกคนนะครับ อันนี้คือส่วนกลาง เขาเรียกว่าคลับเฮาส์เนาะเป็นส่วนกลาง เดี๋ยวไปบ้านกัน หลังเล็กๆน่ารักน่ารักวิวบ้านพี่ก็ไม่ได้แบบใหญ่มากนะทุกคน
โห
ก็จะเป็นวิวแบบน่ารักน่ารักนะครับ หลายคนแบบพี่ดิวอยากมาทานข้าวบ้านพี่ดิวอะไรอย่างเงี้ยครับ วันนี้อัปเดตนะคลิปล่าสุดนะครับหลังเจอดราม่า
ใช่จ้ะ
ดราม่าอะไรไม่รู้เรื่อง 31 กรกฎาคมใช่ไหม
ใช่จ้ะ
มาวันนี้มีเมนูอะไรบ้าง
โอ้โห
บองปลาแดก
ใช่จ้ะ
ลวกผัก
แมน
ข้าวปุ้นขนมเส้นแล้วก็
แมนแล้ว
อันอ่อมกบ
อีหลี
หมกปลาไหล มาอย่างมาพาชมบรรยากาศ กับเบาๆนี่แหละแฟนคลับนะครับ
ยังเดินไม่ถึงเลยเหนื่อยแล้วค่ะ
ไม่มีคนนะ ไม่มีคนที่นี่เพราะว่าพี่ต้องการความเป็นส่วนตัวมากที่สุดไอดิวต้องการความเป็นส่วนโตมาก ๆเลยนะครับ อันนี้ฝั่งนี้เป็นคลับเฮาส์เล็ก ๆ ไม่ได้ใหญ่มากคลับเฮาส์นี่ ฝั่งนี้จะเป็นคลับเฮาส์นะครับ ก็จะเป็นอันนี้เป็นบ้านนะครับ น่ารักน่ารัก เดินสวนกันชมสวนกะสิไอกะสิปลูกเห็ดเฟียงเห็ดหยังแถวนี้ล่ะ มีเห็ดเฟียงเห็ดโคนเห็ดหยังสิแม่พี่น้อง
ปลูกหน่อมงหน่อไม้
ใช่ หลายคนก็แบบ พี่ดิวอยากเห็นชีวิตพี่ดิวอีกมุมหนึ่งว่าเป็นยังไงก็ยุ่งซี่แหละพี่น้องอยู่แบบง่ายๆ
สะเดา
ก็ไม่ต้องแปลกใจที่มีคนเข้ามาในชีวิตเยอะ กิ๊กก็เยอะ แล้วก็แฟนเก่าก็เยอะมาก ต้องบอกแฟนเก่า พี่ดิวขอประกาศบอกแฟนเก่าเลยว่า อย่าออกมาแชร์หลาย ต่างคนต่างมีชีวิตแล้วไอ้ายก็มีชีวิตของไอ้ายมีเขาเรียกว่า มีเขาเรียกอะไรอ่ะ ก็มีความสุขเล็กๆ อาจจะไม่ได้ร่ำรวยมาก อาจจะไม่ได้มีมาก ไม่ได้ร่ำรวยมาก ก็อยากจะบอกทุกคนว่า มันมีเขาเรียกอะไรนะอ้ายอะปลูกแบบยานางไว้น้ำเดผักเกษตรทั้งสิแหมมากินปลาแดกบองบ้านอ้าย มามามา
แซ่บๆจ้า
อ่ะคุยไปเดินไป
อุ๊ยอุ๊ยเสียงกล้องมาก
เสียงกล้องเหรอ พี่เลี้ยงนกไว้ด้วยนะครับเป็นนก แถวบ้านก็จะมีนกมีอะไร เห็นไหม
อืมอุ๊ย
เดี๋ยวพี่เรียกนกก่อน <laughs> นี่ มาเดินมาเดินต่อ นี่ ตื่นมาตอนเช้ากับมะยางเหล็กทั้งสี่แหละพี่น้องนะครับ อันโทรบอกแม่บ้าน
จ้ะ
หนูบอกแม่บ้านด้วยอ่ะ
ได้ค่ะ
หลายคนบอกว่าอยากเห็นแบบ พี่ดิวหนูอยากเห็นเลขาพี่ดิวนี่ เลขาพี่ดิวนะคะ ชื่อน้องนีน่านะคะ ทุกคน ก็เป็นลูกครึ่งนะครับ ก็เอามาเฮ็ดงานนำ เงินเดือน 300 เงินเดือน 300 อยู่กับพี่ไหม
อยู่ค่ะ
อยู่ตลอดชีวิตไหม
ตลอดชีวิตจ้ะ
เฮ็ดสวนนำมันบ่
เฮ็ดสวนนำจ้า
เออ เห็นไหม นี่แหละ อันนี้เลขาพี่ดิว ถ้าใครเห็นเลขาพี่ดิวเรียกน้องนีน่านะเพราะว่าน้องนีน่าเขาก็จะเป็นคน
จ้า
ไม่ว่าจะเป็นเตรียมเสื้อผ้าอาหารกับคงกับข้าว เตรียม มื้อนี้มีปลาแดก
มีจ้า
ปลาแดกบอง
ปลาแดกบอง
ส้มตำ
อีหลี
ส้มตำแล้วก็อัน อ้ายอยากกินอันนี้แหม ต้มเปรต
ได้เลยจ้า
นีน่าเป็นคนเชียงใหม่ทุกคน
เชียงรายค่ะ
เออ เชียงราย เชียงราย
โอ้ อุ๊ย อุ๊ย
อุ๊ย
มาแล้วค่ะ
มาแล้ว
อาหารมาแล้ว
พี่ลง เดี๋ยวนะ เดี๋ยวพี่โทรไปบอกก่อน เพื่อนพี่ พอดีเพื่อนพี่มา
อ๋อ เขาหลงทางอยู่
หลงทาง โอ๊ย บอกแล้วให้ลง ให้ลงตรงนี้ เนี่ย โทรศัพท์เนี่ย ฮัลโหลเพื่อน แก ลงหม่องนี่เลยจ้า มีสนาม ลานบ้าน ลงนี่เลย จ้า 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 มากินบองปลาแดกนำกันจ้า จ้า มา มาจ้า เออ โทรหาหมู่ นี่ เรากับบางคนแบบว่า โอ้โห แบบติดตามพี่ดิว โอ้ย เมื่อยแท้เนาะ ยังไม่เข้าบ้านเลย ยังบ่ทันได้เข้าบ้านอยู่พี่น้องนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบที่นั่งเล่นน่ารักน่ารัก เอ้ย
ปื๊ด
ไม่ แล้วบ้านพี่อ่ะ คือต้องข้ามเรือไปนะ
ใช่
คือมันจะมีสไลด์ คือมันจะ
เดินไปมาไม่ได้
ไม่ โหงวเฮ้งบ้านที่เขาแบบว่าเนี่ย คือมันต้องข้าม
อ๋อ บ้านคนรวยต้องมีบ่อน้ำหน้าบ้าน
ใครบอกพี่รวย ไม่ได้รวย เงินในบัญชี 200 บาท เอาอะไรมารวย กินบองปลาแดกเอาอย่างมารวยสาวพี่น้องนะครับ
บ่อน้ำเล็กๆ หน้าบ้านค่ะ
ใช่ เราจะจบกันที่ EP นี้มันจะเป็นแบบ คือมันต้องมีคนขับรถคนอะไรเนี่ยสไลด์ออกมา แล้วเราก็ต้องผ่านไป ถึงจะขึ้นตัวบ้าน
จริงจ้ะ
ใครอยากดู EP 2 กด 1 ไม่ต้องดูเยอะหรอกที่รัก เดี๋ยวก็เอาพี่ไปปั่นไปนู่นไปนี่อีกนะครับ ปิดกล้องได้แล้ว คลิปนี้ไม่ต้องไปโพสต์เนาะ หรือโพสต์ดี โพสต์ดีไหม
โพสต์จ้ะ
เพราะว่าน้องเลขาบอกว่าพี่ดิว หนูอยากให้ทุกคนเห็นชีวิตพี่ดิวมากเลยอะ
คือแบบมันเป็นชีวิตธรรมดาบ้านๆ มากเลยทุกคนจริงๆ อยากให้ทุกคนได้ดูด้วยกัน
อยากหล่อมัน
ฟิน
ก็ธรรมดาป่ะทุกคน
จริง ธรรมดา
รักๆ นะครับ
ธรรมดาไม่เหมือนใคร
คลิปนี้ไม่ใช่อยากอวดแต่อย่างใดนะครับ แต่เป็นคลิปที่อยากจะให้ทุกคนมีกำลังใจในการทำงานนะครับ สุดท้ายนี้พี่อยากจะบอกว่า บ้านใคร